ก็สวัสดีครับ หลังจากที่ ผมเองนะฮะ ลุงนัส เลิกลาจากการที่ อะไรทำอาหารลง YouTube นะฮะ ก็มีผู้ติดตามพอสมควรก็ต้องขอขอบคุณผู้ติดตามที่น่ารักทุกๆท่าน ทุกวันนี้ท่านก็ยังติดตามอยู่แต่ผมไม่มีคลิปที่จะทำอาหารเนื่องจากว่า2 หรือ 3 ปีเนี่ยนะมันติดไอ้พวกนี้ไง ไอ้โควิด -19 มันระบาดหนักในประเทศไทยทุกวันนี้มันก็ยังระบาดอยู่นะ ไม่สามารถจะเดินทางไปจ่ายตลาดได้เพราะนั้น การทำอาหารจึงยกเลิกไปโดยปริยายก็คือ ผมก็ไม่ได้ทำอะไรนะก็อยู่นี่แหละนะก็คืออยู่ที่บ้านนี่แหละ สั่งอาหารก็สั่งเอานะฮะ เดลิเวอรี่นะอาหารก็มาส่งเอาแล้วก็ เด็กๆก็ไปซื้อบ้างตามห้างก็มาทำอาหารนะส่งข่าวส่ง อันนี้ ก็ใช้ชีวิตแบบนี้วนเวียนอยู่แบบนี้ตลอดมาจนถึงปัจจุบันก็ไปบ้างนะฮะไป ซื้อ อาหารหน้าปากซอยบ้างเพราะว่าโควิด มันเบาบางมามีช่วงเนี้ยก็ มีอีกตัวนึงมันมาใหม่เนี่ย <laughs> นะฮะมันก็เขาก็ว่ารุนแรงอยู่นะฮะ เอามาใส่พอนะมาใส่พอ ก็เลย รายการทำอาหารนั้นกำลังดำเนินการไปด้วยดีก็เลยต้องหยุดไปโดยปริยายนะก็ไม่ว่ากัน เพราะมันเป็นแบบนี้นะฮะ และชีวิตทุกท่านเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างยังอยู่สุขสบายดีกันไหมนะฮะ ยังสบายดีกันอยู่ไหมนะฮะ ก็คิดถึงทุกๆท่านแหละนะฮะก็ ช่วยส่งข่าวคราวกันมาบ้างตอบ หรือคอมเมนต์มาบ้างว่า ยังอยู่ดีมีสุขอยู่ แต่เศรษฐกิจทุกวันเนี่ยรู้สึกจะลำบากเนาะ น้ำมันขึ้นราคาเป็นว่าเล่นน้ำมันขึ้นราคาสักอย่างเนี่ย ของทุกอย่างมันก็ตามไปหมดแหละเพราะว่า ทุกอย่างมันขนส่งด้วยราคาของน้ำมันนะ และจริงๆของก็ขึ้นราคาอยู่แล้ว แล้วประเทศไทยก็อย่างเงี้ย โรคระบาดในหมูเงี้ยนะฮะหมูก็แทบจะทานกันไม่ได้เลย นะถ้าไม่มีความจำเป็นก็ ไม่ต้องรับประทานกันละเพราะว่ามันแพงมากนะ เราก็ไม่ใช่คนร่ำคนรวยที่มีเงินขนาดนั้นนะฮะก็ต้องดูความจำเป็นว่า มันจะใช้อะไรนะฮะหมูก็ที่ว่าแพงก็คือ เราจำเป็นไหมล่ะที่จะต้องทานมันนะไม่จำเป็นก็เลี่ยงไปแต่เลี่ยงไปก็เจออีก เป็ดไก่ก็ขึ้นราคานะแต่ว่าก็ยังดีกว่า ราคาของหมูก็แล้วกันนะหมูมันแพงสุดๆนะฮะน้ำมันขึ้นแล้วขึ้นอีกจะไปไหนก็ลำบากนะเติมน้ำมันรถทีก็โอ้โห สะดุ้งเลยนะ เพราะว่าช่วงที่เราเกษียณมาเนี่ยอย่างลุงนัทเนี่ยเกษียณมาก็ไม่มีรายได้อะไรนะ ก็ใช้แต่เขาเรียกว่าอะไร เงินเก่าเงินเก็บก็แทบจะไม่มีแล้ว <laughs> นะก็ น่าจะทำ YouTube หาเงินสักหน่อยก็มาเจอไอ้โควิดก็ไม่ได้หากันพอดีนะก็ต้องปิดไปเพราะ YouTube เขาก็เรื่องมากพอสมควรไอ้นู่นไอ้นี่อาหารนี่นะ ที่ทำลงไปใกล้ๆเคียงกันก็ไม่ได้ก็ว่าต้องให้แตกต่างกันนั้น มันก็เลยรู้สึกลำบากนะ อาหารไทยมันมีสักกี่ประเภททีเดียวนะ ไอ้พวก YouTube มาจากฝรั่งเนี่ยไม่รู้แล้วอาหารไทยเนี่ยมันแตกต่างกันนิดหน่อยๆ ก็ไม่ได้วัสดุมันเหมือนกันคล้ายกันอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ไม่ต้องหากันละนะเลิก ขี้เกียจไปพึ่งพาอาศัยต่างชาติก็เลิกหวังจะทำ นะก็ขอบคุณมากที่แฟนๆก็ยังติดตามกันอยู่แต่ผมเดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้พูดจริงๆนะผมก็ไม่ค่อยได้ไปติดตามใครก็เลยเนื่องจากว่า มันยังไงล่ะมันวุ่นวายคือมันวุ่นวายไงมันวุ่นวายตัวเองนี่แหละว่าเอ๊ะวันๆเราจะทำอะไรหรือว่ามีอะไรมี ช่องทางไหมช่องทางอื่นใดไหมที่ว่า มันจะหารายได้แล้วก็ว่าจะสนุกสนานได้นะ ผมก็ทำมาหลายอย่างนะ เป็นดีเจจัดรายการก็สถานีวิทยุก็ทำมาแล้ว ไอ้เปิดรายการก็มาติดปัญหาไอ้เรื่องเพลงลิขสิทธิ์อีกนะมันก็ ช่วงนี้อะไรเหมือนกับมันกีดกันเราไปหมดนะ ทั้งๆที่เป็นดีเจเราก็ไม่ได้จัดรายการเพื่อ หวังมีโฆษณาเลยคือคุยกันแล้วก็เปิดเพลงให้ฟังเฉยๆโฆษณาก็ไม่เอาแต่มันก็มาติดลิขสิทธิ์ติดลิขสิทธิ์ปุ๊บแล้วจะจัดได้ยังไงนะเพราะเราไม่มีโฆษณา มีโฆษณาเราก็กลัวว่าไอ้สิ่งที่เรานำมาโฆษณานั้นมันอาจจะไม่ดีนะ เพราะว่าเราก็ไม่มั่นใจเราก็ไม่เอาเขาให้กาแฟมาก็ไม่เอาเพราะว่า เราก็ทานอยู่ยี่ห้อเดียวยี่ห้อนั้นมันไม่ได้ให้ <laughs> คือเป็นคนที่ อยากได้ตังค์แต่ไม่งกถึงขนาดที่ว่าเอาอะไรก็แล้วแต่ที่เราไม่ได้ทานแล้วมาโฆษณาก็ไม่เอา ยาเยอะนี่ก็เหมือนกันเราก็ไม่เอาเพราะการรับประทานยานั้น มันก็มีทั้งคุณและโทษถูกไหมฮะมันเข้าไปในร่างกายเราสิ่งที่เข้าไปในร่างกายเราเราก็ต้องดูดีๆนะ ไม่ใช่ว่าเชื่อแต่คำโฆษณาชวนเชื่อตลอดไปว่ายาโน้นดีอย่างนู้นยานี้ดีอย่างนี้อะไรก็แล้วแต่ที่มันเข้าในร่างกายเนี่ย เราก็ต้องศึกษานะฮะแล้วก็ดูไปเชื่อคำโฆษณาหรือแอบอ้างอะไรที่เขาติดตามมาเยอะแยะเยอะแยะไม่ได้ รู้สึกว่ามันจะไม่ถูกต้องนะ ก็ไม่เอาจริงๆแล้วมันมีเข้ามาให้โฆษณาแต่ว่า จะไม่รับประเภทนี้ถ้าเราไม่ทานหรือว่า เราไม่มั่นใจเราก็จะไม่รับและเราสิ่งอะไรที่เข้าไปในร่างกายเราก็ไม่เอาเหมือนกัน อย่างประเภทยาหยอดตรงหยอดตานี่ก็ไม่เอาเหมือนกันเพราะตามันก็มีแค่นี้มีสองคู่เนี้ย คุณจะไปทดลองเชื่อเขาจะบ้านเขาว่านั่นดีนั่นดีนี่ไม่ดีแล้ว รับรองมาจากไหนและอนาคตข้างหน้าเนี่ยคุณหยอดไปบ่อยๆเนี่ย นะฮะ หรือว่ามียารับประทานเนี่ยคุณรับประทานบ่อยๆแล้วคุณหยุดขึ้นมาเนี่ยมันจะผลอะไรไม่มีใคร รับผิดชอบคุณได้นะเพราะฉะนั้น จะทำอะไรก็แล้วแต่มันก็ต้องระมัดระวังนะนิดหนึ่ง มันเป็นคนที่คิดมากคิดห่วงเขาเวลาเราไปโฆษณาอะไรเราก็ห่วงว่า เขาได้รับไปแล้วผลกระทบเป็นยังไงใหม่ๆดีแล้วนานไปดีไหมนะ นานไปก็จะไม่ดีนะฮะ บางครั้งเคยทดลองคนที่จะมาให้โฆษณายาต่างๆแก้ปวดแก้เมื่อยเนี่ย ก็ซื้อมาเลยแล้วก็ไปแจก <laughs> ดูสิตัวเองไม่รับประทานแต่ไปแจกพวกแม่ค้าเขาก็โอ้ดีเหมือนกันอย่างงู้นอย่างนี้ก็เข้าท่าดีเหมือนกันแต่ไม่ให้ตังค์เขานะ ไม่ได้เก็บตังค์เขาไม่ใช่ไม่ให้ตังค์ไม่เก็บตังค์เขาแล้วก็ไม่เอามาโฆษณา แต่ดูไปมันมีสารอะไรหลายตัวแต่ละมั่งก็เลยหยุดไม่เอา นะหยุดแจกแล้วก็หยุดแต่ว่าไม่เป็นอันตรายอะไรเท่าไหร่แต่ก็ไม่เอาไม่รู้สึกการที่เราไม่สบายใจนะว่า ผลอนาคตข้างหน้าเนี่ยมันจะเป็นยังไงล่ะมันดีหรือไม่ดีนะ แต่ก็ยังคิดถึงอยู่นะพวกที่เขาทำอาหารหรือว่าพวกที่เขาจัดอะไรนะลง YouTube ต่างๆแต่ทุกวันนี้ก็ไม่ค่อยได้เข้าไปดูเท่าไหร่เลยนะไม่ค่อยเข้าไปดูเท่าไหร่หรอกนะฮะ ป่านนี้ก็ต้องลืมๆเลือนๆกันไปบ้างแล้วนะ จริงๆนะคิดถึงทุกคนนะฮะ คิดถึง ผู้ที่ทำรายการอาหารและผู้ที่อื่นๆที่เราเคยเข้าไปชื่นชมเขานะฮะเยอะไปหมดนะฮะ ก็ยังเป็นห่วงเป็นใยก็ขอให้ชีวิตทุกท่านได้ราบรื่นแล้วก็มีความสุขตามอัตภาพและการเพราะช่วงนี้ก็อย่างว่าแหละนะ รู้สึกว่า แขวะรัฐบาลนิดนึงก็ได้ว่าไม่เคยช่วยเหลืออะไรมีแต่คนละครึ่งมันก็จะไม่ไหวแล้วล่ะไอ้คนละครึ่งอะนะ เพราะเราต้องออกครึ่งหนึ่งบางคนก็ไม่มีตังค์ที่จะออกครึ่งหนึ่งนะฮะ และอีกอย่างเนี่ย พ่อค้าแม่ค้าก็ลด จำนวนที่จะจองคนละครึ่งไปเนื่องจากว่า เขาต้องเสียภาษีแล้วก็เสียภาษีย้อนหลังกันเยอะนะมันก็เลยทำให้ เขาต้องคิดหนักพอสมควรนะแต่ผมไม่สนใจเลยผมไม่เคยทำนะคนละครึ่งคนละข้อนอะไรเงี้ยให้เงินฟรีๆเอาแต่ว่ามาออกแบบคนละครึ่งอย่างงู้นคนละครึ่งอย่างนี้ผมไม่สนใจผมไม่เอา นะ แต่สำหรับท่านที่สนใจก็นะฮะ ก็ร่วมเขาได้เร็วๆนี้ก็มีในคนละครึ่งเนาะ